สวัสดีครับ พบกับรีวิวลูกค้าของลุงจีนะครับ อันนี้เป็น Deck Commander นะครับ เจ้า Gisa The Hellraiser นะครับ ชื่อก็เท่มากเลยนะครับ ผู้ปลุกชีพจากนรกประมาณนี้นะฮะความสามารถของเธอคือจ่าย ห้า โอ้ถือว่าจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าลงมาแล้วจะได้ Body สี่ สี่ แล้วก็ Ward สอง นะครับ Pay สอง Life แปลว่าใครจะมาเล็งตัวมันที่จะมาเคลียร์ตัวเขาเนี่ย ต้องจ่าย Life ทั้ง สอง สอง แล้วก็จ่าย mana อีก สอง ด้วยนะครับทำให้เธออาจจะยืนได้ยืนบนสนามได้อึดขึ้นอีกนิดนึงนะครับทำให้คู่ต่อสู้ไม่อยากจะเคลียร์เราอย่างง่ายดายนะฮะยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายนิดนึงนะครับความสามารถคือทั้งเผ่า Skeleton และก็ซอมบี้ของเราเนี่ยจะบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ และนอกจากนั้นยังมี Menace อีกด้วย Menace ก็คือความสามารถที่เมื่อเรา attack ไปแล้วเนี่ย creature ตัวนั้นต้องใช้ creature สองตัวในการมาบล็อกตัวมันทำให้ฝั่งเราเนี่ย attack เข้ากับ player ได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นก็ยังบวกหนึ่งบวกหนึ่งด้วยทั้งเผ่า Skeleton และซอมบี้ ถ้าเกิดว่าเรามี creature ตัวไหนเป็นทั้ง Skeleton และเป็นซอมบี้ด้วยก็จะบวกสองบวกสองเลยทีเดียวนะครับ ความสามารถเสริมขึ้นมาก็คือเมื่อเรา commit a crime นะครับ ก็คือ commit a crime ก็คือการ target นะครับ permanent ของคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะใช้ instant ไม่ว่าจะใช้ ability หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อเรา target ปุ๊บ เราจะได้โทเค็นฟรีๆนะครับ เป็นโทเค็นซอมบี้ rogue ขึ้นมา ยืนยิ้มอยู่บนสนามนะครับ แต่ว่ามันยัง tapped อยู่นะครับ มันยังนอนอยู่นะครับ ต้องเข้า turn เราในครั้งหน้าถึงจะใช้ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่า deck นี้เนี่ยเราจะมีการสร้างโทเค็นซอมบี้เยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้คอนเซปต์ของการที่เอาซอมบี้โทเค็นเหล่านั้นเนี่ยไป sac นั่นนู่นนี่แลกชีวิตกับเพื่อนกับคู่ต่อสู้เรา เอาตัวกากาของเราไปแลกชีวิตกับตัวเก่งๆของคู่ต่อสู้นะฮะ เราจะเรียกได้ว่าขุดศพขึ้นมานะฮะเป็นคล้ายๆกับกึ่ง Necromancer เลยนะครับ การ์ดขุด การ์ดสร้างโทเค็นซอมบี้ การ์ดสร้าง skeleton อะไรจะมีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าในในงบนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่การ์ดที่เน้นการ target คู่ต่อสู้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประมาณไหน อันนี้จะเป็น creature นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ในในในงบ deck ประมาณนี้สองพันห้าร้อย เป็นเบื้องต้นที่ที่ดีนะฮะเริ่มต้นได้สนุกสนุกเลย การสร้าง theme deck ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ แต่ว่าจะเป็นเน้นเรื่องซอมบี้ซะเป็นใหญ่เพราะว่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย skeleton ของ Magic มันจะมีเก่งๆ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ซอมบี้จะเยอะกว่านะครับ ซอมบี้เราก็จะเน้นความสามารถในการที่จะ each player sac creature เห็นไหมฮะ แล้วก็จะแบบว่าเมื่อคุณจั่วนะฮะ เมื่อคุณไม่มีการเราจะได้ดวจั่วสองใบครับ เป็นการเติมมือนะครับ ตัวนี้ก็ sac creature จะบวกหนึ่งนะครับ นี่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว Other Zombie บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะ Exile Zombie จาก Graveyard นะฮะสร้าง Zombie Token ได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะ Search Sacrifice ตัวมันแล้วก็ Search Zombie ขึ้นมา นี่จากชุด ชุดนี้เจ๋งมากเลยนะเป็นชุดเผ่านะครับผม เป็นชุดที่ซอมบี้ได้เฉิดฉายมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่ประมาณว่า สร้างโทเค็นสร้าง treasure อะไรเพิ่มเติมไปอีกหน่อยนะฮะ return การ์ดจาก graveyard ขึ้นมาขึ้นมือบ้างขึ้นมาบนสนามบ้าง แล้วก็ทำนั่นทำนี่นะฮะได้จั่วได้เราเราได้ lose life ฝ่ายคู่ต่อสู้ได้ lose life ไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ นี่ each player sacrifice creature เห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้น creature ของเราที่เป็นโทเค็นเยอะๆนะฮะแม้ตัวมันจะกากๆแต่ว่าเวลาที่เราลงการ์ดที่ทำให้ each player sac creature เนี่ยเราจะสามารถ sac ตัวกากๆแต่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยที่เขาไม่มี creature หน้าหน้าตักเยอะๆเขาอาจจะจำเป็นต้อง sac ตัวดีๆทำให้เขาเรียกได้ว่าบนสนามเนี่ยแทบจะโล่งๆตลอดเวลาเลยนะฮะแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากการที่เราเอาตัวเก่งๆเหล่านี้ตายแล้วก็ปลุกศพขึ้นมานะครับขุดขึ้นมาได้นะแถมยัง buff บวกหนึ่งบวกหนึ่งด้วยนะฮะเมื่อ creature ตายเราก็ได้ทุกๆคนลด life นะฮะนี่ก็ติดลบคือสีดำเนี่ยเก่งเรื่องการเคลียร์การล้างกระดานนะฮะแล้วก็การขุดขึ้นมาจาก graveyard อยู่แล้วนะฮะการเล่น mono color เนี่ยทำให้เราสามารถจำกัดงบได้นะฮะในงบประมาณที่เราจำกัดเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้งบเยอะในการไปลงกับ land สักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้นี่เรียกได้ว่าให้ land basic เต็มๆ เพราะว่าเอางบไปลงกับตัว creature และตัว accessory อื่นๆ มากกว่านะครับ ต่อไป Artifact ก็เป็น Artifact พื้นฐานในการจ่าย mana นะฮะทำให้เราเร่ง ramp ขึ้นเร็วอีกหน่อยตัวนี้จะได้ออกขึ้นเร็วอีกนิดนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถกระโดดลงมาได้turn สาม turn สี่เนี่ย เราก็จะมีเวลาที่เอาไป target commit a crime ก็จะได้ zombie token มาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะฮะ การ์ดอื่นๆของเราจะเป็นการ sac ได้ mana บ้าง เพราะว่าเราใช้ประโยชน์จากการที่เรามีโทเค็นเยอะอยู่แล้วนะครับผม ต่อไป Sorcery ก็จะเน้นเนี่ย return card นะครับ เป็นการขุด เป็นการขุดขึ้นมือบนขึ้นมือบ้าง ขึ้นมาบน battlefield บ้างนะครับ สร้างโทเค็นบ้างนะฮะ ตัวนี้ each player sac six creature นะฮะ เราสร้าง six token นะฮะ ถือว่าคู่ต่อสู้ โอ้โห เขาจะมีบอร์ดใหญ่ขนาดนี้ไหนเนี่ย เจอสั่ง sac เข้าไป หก ใบเนี่ยก็เจ็บไม่ใช่น้อยนะ แต่ว่าค่าร่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ulti ย่อยๆของเรานะฮะ แล้วก็เมื่อล้างกระดานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถ return all zombie creature card จาก graveyard ขึ้นมากระโดดยืนยิ้มอยู่บนสนามได้เลยนะฮะ นี้ instant นะครับ ก็เป็นตัว commit a crime ชั้นดีนะฮะในการ target ตัวนั้นตัวโน้นตัวนี้นะฮะ พอเรา target permanent คู่ต่อสู้ปุ๊บ เราก็จะได้ zombie token ด้วย enchantment นะครับ ก็เป็นการ buff พลังเสริมซึ่งมีผลในทุกๆตานะฮะ ทุกๆตัวเนี่ยจะเป็นการเน้นเผ่าซอมบี้หมดเลย ถือว่าเป็นเผ่าที่มีของเล่นเสริมเยอะมากๆนะฮะในงบประมาณนี้นี่เรียกได้ว่ามีวางอันนี้อยู่สัก สองสาม ใบเนี่ย creature ซอมบี้ของเราก็จะกลายเป็นบวกสองบวกสามแถมยังมีเน็ตด้วยก็ถือว่าโจมตีได้ค่อนข้างแรงพอสมควร อันนี้ก็แถมมาใบหนึ่งนะฮะก็จะเป็น Battle นะฮะลงมาปุ๊บทำให้ล้างบาง creature ตัวหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขสำเร็จ ก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับ แปลงร่างเป็นตัวนี้ซึ่ง create zombie token ขึ้นมา แล้วก็ exile card จาก graveyard นะครับถ้าเกิดว่าเป็น creature card ก็สร้างซอมบี้เรียกได้ว่า เราสามารถขุดศพขุดการ์ดที่อยู่ใน graveyard เปลี่ยนเป็นเป็นซอมบี้ได้แบบ instant เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็จ่ายให้เจ๊ลิเลียนานะครับ เข้าธีมมากนะ ชุดเธอสวยมากนะครับเหมาะกับสีดำมากๆ สร้างทั้งโทเค็นก็ได้นะครับ return ขุดขึ้นมาได้นะสั่ง sac ก็ได้นะฮะ แล้วก็ ulti ก็เจ๋งมาก ๆ เลยนะฮะ destroy all non zombie เป็นไงล่ะถ้าทำท่านี้ได้มีแค่ฝั่งเราที่ยืนอยู่บนสนามนะครับผม สุดท้ายก็เป็น Basic Land นะฮะ Basic Land เนื่องจากเป็น deck ดำล้วนผมก็จัดอันนี้นะครับเป็นเรียกได้ว่า Full Art นะฮะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะจัดให้เต็มๆนะครับเหมือนกันไปเลยนะครับสามสิบกว่าใบนะฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าขายแยกก็มีราคาอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็โทเค็นนะฮะแน่นอนว่าต้องเป็นโทเค็นที่เน้นซอมบี้อยู่แล้ว เอาไปเลยซอมบี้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 นะฮะซอมบี้ครับอันนี้ก็เป็น treasure เผื่อต้องใช้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะจัด deck นะครับในงบ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะเราได้ deck ที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพ ค่อนข้างที่จะดีกว่ามาตรฐานของ Precon ทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า Precon เนี่ยเขาจะใส่การ์ดที่บางทีไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้จำเป็นมากไปด้วยนะครับ แล้วก็ร้านผมถือว่า rate ถูกมากอยู่แล้วนะครับ ทุกใบคูณ ยี่สิบห้า หมดเลยนะครับ Basic Land แถมฟรีโทเค็นแถมฟรี เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมานะครับ มีคิวอยู่นิดหน่อยนะฮะก็รอตามคิวได้ก็จัดได้ครับ สวัสดีครับ